วันนี้อยู่กับเมนูข้าวเหนียวมูนนะคะ ช่วงนี้มูนข้าวเหนียวบ่อยๆเนาะ สูตรอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเนาะ รอบนี้เราจะทำเป็น สีขาวนะ จะไม่ได้ใส่สีนะคะ เป็นข้าวเหนียวมูนกินกับมะม่วง ก็ ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู สูตรอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปนะคะ เวลาที่เราล้างเนี่ยเมย์จะล้างด้วยน้ำส้ม เอ้ยไม่ใช่น้ำส้ม เวลาที่เราล้างอ่ะเมย์ล้างด้วย สารส้มนะคะ จะใช้สารส้มล้างแล้วก็ล้าง คนในน้ำอ่ะคนไปหลายๆรอบ สารส้มเนี่ยมันจะ ทำช่วยให้ สิ่งสกปรกมันตกตะกอนนะคะ มันก็จะทำให้ ข้าวของเราเนี่ยแบบ สิ่งสกปรกมันตกตะกอนออกมาเนาะ ก็จะทำให้ข้าวสะอาดนะ เรียงตัวเม็ดสวยนะคะ พอเราล้างจนพอใจและน้ำใสแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมง หรือแช่ไว้ข้ามคืน แล้วตอนเช้าเราจะมามูนกันนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวไปนึ่งกันค่ะ เตรียมที่จะมูนเนาะ เทน้ำที่เราแช่ออกนะ ล้างอีกสักรอบก็ได้ แล้วก็นำไปใส่ในผ้าขาวบางนะคะ เมย์จะนึ่งด้วยซึ้งที่เป็นลังนึ่งแบบที่เอาไว้ทำซาลาเปาอะเนาะ โอเค ห่อด้วยผ้าขาวบางให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปใส่ ลังนึ่งเลยค่ะ ในส่วนของ น้ำที่อยู่ในซึ้งเนี่ย คือต้มให้เดือดก่อนนะคะ ใส่ใบเตยลงไปสักกำหนึ่ง เพื่อให้เขามีกลิ่นที่หอมนะคะ เราจะไม่ได้ใช้กลิ่นแบบ เราไม่ได้ใช้กลิ่นแบบ กลิ่นขวดอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นธรรมชาตินะจ๊ะ โอเค พอน้ำเดือดแล้วนะ เราจะนึ่งรอบแรกอยู่ที่ 10 นาทีนะคะ โอเค แล้วก็ จับเวลาเลย ระหว่างนี้เราก็จะทำการ ตวงน้ำที่เราจะใช้มูนข้าวเหนียวนะคะ ก็จะเป็นกะทินะคะ น้ำตาลนะคะ เกลือ กะทิเนี่ยเมย์ใช้เป็นกะทิผสมน้ำ1:1นะคะ ครึ่ง เพื่อที่เจือจางให้กะทิเขาไม่เข้มข้นจนเกินไป แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้กะทิขวดหรือกล่องเนี่ย ใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ใช้เป็นตัวหางกะทิก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้ข้าวนึ่งครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ข้าวสูตรนี้มันแค่ 500 กรัม ก็คือแค่ครึ่งโลนะ เราก็จะนึ่งแค่ 2 รอบก็สุกแล้ว อันนี้เราทำการ พลิกข้าวนะคะ กลับด้านให้เป็นอีกด้านนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งต่ออีก 10 นาที ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ทำเยอะกว่านี้ หมายถึงว่าอาจจะทำ1โลอะไรอย่างเงี้ย ทำเยอะหน่อยก็จะต้องนึ่งนานกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มเวลานึ่งเป็น 30 นาทีหรือ 40 นาทีนะคะ อันนี้เมย์นึ่งรอบที่2 อีกแค่ 10 นาทีก็สุกแล้ว เพราะว่าข้าวมันแค่ครึ่งโลเนาะ เรานึ่งรอบ2แล้วเราก็เดี๋ยวมาทำกะทิที่จะใช้มูลกันเลยนะคะ จำได้ไหมกะทิที่ใช้มูลคือหางกะทินะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะโอเค ถ้าใช้เป็นกะทิกล่อง ก็เป็นกะทิ1ส่วนต่อน้ำ1ส่วนคืออย่างละครึ่งเนาะกะทิมันจะได้ไม่ข้นจนเกินไปนะ เวลาเรานำมามูลเนี่ย ถ้ากะทิมันข้นมากๆเนี่ย มันอาจจะจับตัวเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆได้นะคะ มันจะดูไม่ค่อยสวยนะ โอเค ก็ น้ำมันจะท่วมข้าวพอดีเลยเนาะ เราก็เกลี่ยๆให้ มันเสมอกัน แล้วเราก็จะพัก แล้วเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ในระหว่างนี้ เราก็คอยคนเขาเรื่อยๆนะคะ ข้าวเหนียวของเราเนี่ยมันก็จะดูดน้ำ เข้าไปจนอิ่มตัวนะคะ เราก็คนๆมาคอยคนเขาสักรอบ2รอบนะคะ โอเค ต่อไปเราจะไปทำตัวเป็นกะทิราดหน้านะคะ ที่มันเป็นเหนียวๆหน่อย เค็มๆปลาแรมปลาแรมที่เอาไว้ราดหน้านะ อันเนี้ยข้าวเหนียวมูนของเรามันก็ได้ที่สวยงามเรียบร้อยแล้ว วางพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปทำกะทิสำหรับมาราดหน้ากันค่ะ
อะไรคะ ต่อไปทำอะไรคะ
ฮะ
ต่อไปทำอะไร
ต่อไป
ทำอะไร
กะทิ
กะทิราดหน้าใช่ไหม
ใช่
ต้องใช้อะไรบ้าง
กะทิ เกลือแป้งข้าวเจ้า
โอเคนะคะ น้องฟ้าอยากมีส่วนร่วมก็เลยให้น้องฟ้าได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเรานิดนึง เราจะนำกะทิตรงส่วนนี้จะเป็นหัวกะทินะคะ ถ้าเป็นกะทิกล่องก็ไม่ต้องผสมน้ำอะไรใดๆ ก็ใช้เป็นก็เทได้เลยกะทิ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็เกลือนะคะ ในส่วนของเกลือเพิ่มรสได้ สมมุติเพื่อนแบบไม่ชอบเค็มมากก็ลดได้ แต่ถ้าหากว่าแบบ เป็นคนกินเค็มนิดนึงอะไรอยากให้เค็มมากกว่านี้ก็เพิ่มได้ เราปรับรสได้ชิมเอานะคะ ก็ กวนจนเขาเหนียวก็ใช้ได้แล้วนะ จนแป้งสุก ตรงนี้เมย์จะมาทำใส่แพ็กเกจให้ดูนะคะ เมย์ทำใส่กล่อง E114 นะคะ จะเป็นกล่องขนาด 1/4 ปอนด์นะคะ พิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์ขันข้าว 8 เซนนะคะ เมย์จะใส่ข้าวไม่เต็มพิมพ์นะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเหลือเนื้อที่ไว้สำหรับใส่ มะม่วงด้านบนด้วยนะคะ มะม่วงนะคะ ก็หั่นตามที่เราคิดว่ามันสวยสำหรับเรานะ แล้วก็วางโปะบนข้าว แล้วก็ ปิดฝาก็จะพอดี แต่ถ้าหากว่าเราใส่ข้าวเหนียวแบบสูงเกินไปเนี่ย มันจะไม่เหลือเนื้อที่สำหรับใส่ ไม่เหลือเนื้อที่สำหรับปิดฝา เดี๋ยวมันปิดฝาไม่ได้นะ เมย์ก็จะใส่ข้าวเหนียวแค่ประมาณ ไม่เต็มพิมพ์ เกือบเต็ม เหลือเนื้อที่ไว้หน่อยหนึ่ง ใส่เพื่อที่จะใส่มะม่วงด้านบน แล้วก็ปิดฝา ส่วนของกะทิเนี่ย เมย์ก็จะขายแยกนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับแพ็กเกจแบบ สวยงามเผื่อจะเอาไปเป็นไอเดียในการทำขายดูนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า